สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำสินค้านะคะในร้านก็เป็นกระเป๋าที่อิ่มใช้เองนะคะก็คือตอนซื้อซื้อมาเป็นมือหนึ่งนะคะไม่ใช่มือสองซื้อมาเป็นมือหนึ่งอยู่แล้วก็มาขายต่อขายต่อก็เป็นมือสองนะคะแต่ว่าสภาพก็จะดีมากเพราะว่าใช้ไม่กี่ครั้งนะคะ สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแบรนด์ Naraya นะคะเป็นลายหมีนะคะเป็นลายหมีติงตองหน่อยก็จะมีคำว่าจิ๊กซอว์นะคะด้านหน้าเป็นโบนะเป็นโบอันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีช่องใส่ของนะคะอย่างนี้นะคะ ด้านในก็มีช่องใส่ของอีกหนึ่ง สอง สาม สามช่องนะคะ สามช่องเป็นใบเล็กๆน่ารักนะคะคือห้อยแล้วน่ารักเลยสำหรับเราจะแต่งตัวแบบสบายๆเล็กๆน่ารักนะคะ ตรงนี้ก็หัวซิปนะคะก็จะมีแบรนด์ Naraya อยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีแบรนด์ Naraya นะคะ ก็ Naraya เขามีชื่อเสียงในการทำกระเป๋าผ้าอยู่แล้วนะคะอันนี้รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเป็นระดับส่งออกนะคะซึ่งก็หลายประเทศทั่วโลกก็รู้จักแบรนด์เขาเป็นอย่างดีนะคะเป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะแต่ว่ามีชื่อเสียงไปต่างประเทศนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นใบแบบน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กก็แต่งตัวแบบน่ารักน่ารักสบายสบายก็ห้อยกระเป๋านี่ก็ดูเด่นแล้วนะคะก็จะเป็นสีชมพูนะคะลักษณะสายก็ อ่านี่นะคะตรงอะไหล่ก็จะมีแบรนด์ Naraya อยู่นะคะ เดี๋ยวยิมวัดขนาดให้ดูนะคะใบนี้น่ารักมาก ใบเล็กใครอยากรู้ราคา ราคาเต็มไปดูในช็อป Naraya ได้นะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณเกือบเจ็ดนิ้วค่ะ ความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ หกนิ้วนะคะหกนิ้วนิดๆนะคะ แล้วก็ความหนานะคะของตัวกระเป๋าอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะก็ราคาอิ่มแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะสวัสดีค่ะ